สวัสดีค่ะ พบกับช่องนกวาสนาผ้าไหมสุรินทร์นะคะสำหรับวันนี้อากาศเย็นนะคะ ที่สุรินทร์ก็ 14 องศา ตื่นขึ้นมาก็ 14 องศาเลยนะคะ รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ถ้าที่นี่ช่วงสายๆหรือว่าบ่ายๆก็จะร้อนนะคะ เย็นมาก็จะหนาวเหมือนเดิม ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ วันนี้จะพบกับผ้าลายโบราณทั้งหมด 5 ผืน เป็นลายดอกพิกุลทั้งหมดเลยนะคะ ต่างสีกันสำหรับผืนแรก สีน้ำทะเลค่ะ สีสวยนะคะ เป็นไหมบ้านหมดเลยนะคะ ทั้งหมด 5 ผืน จะเป็นไหมบ้านหมดเลย ทอกี่มือ เป็นกี่ทอมือทั้งหมด กี่โบราณนะคะ กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตร ตัดเสื้อได้เป็นผ้าซิ่นได้ ผืนนี้จะเป็นสีน้ำทะเล C254 ค่ะ C254 2,850 บาทนะคะ นี่นะคะ ใครที่ชื่นชอบลายโบราณไหมบ้าน เป็นเซตนี้เลยค่ะ มีทั้งหมด 5 สี เป็นลายดอกพิกุลทั้งหมดเลยนะคะสำหรับผืนแรก สีน้ำทะเล C254 2,850 บาทค่ะ ผืนที่ 2 ค่ะ ผืนที่ 2 เป็นสีแดง จะเรียกว่าสีโทนแดงนะคะ นี่นะคะ สีโทนแดง ไหมบ้านเช่นเดียวกันเนื้อแน่น ถ้าใครที่เคยใช้ไหมบ้านจะทราบเนาะว่าไหมบ้านยิ่งใช้ยิ่งนุ่ม แล้วก็เนื้อก็จะฟูนุ่มค่ะ ใส่สบาย เนื้อแน่นใส่สบายนะคะ ถ้าเป็นไหมบ้าน อันนี้เป็นหมายเลข C147 C147 นะคะ สีสวยคอแน่นนะคะ 2,850 บาทเช่นเดียวกัน เป็นลายดอกพิกุลนะคะ ใครที่ชื่นชอบ ลายโบราณแล้วก็เป็นไหมบ้าน ผืนที่ 3 ค่ะ ผืนที่ 3 จะเป็นสีเขียว นานๆจะได้เห็นสีเขียว เขียวขี้ม้านะคะสำหรับผืนนี้ หมายเลข J3403 J3403 2,850 บาทเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ ไหมบ้าน น่าใช้นะคะสำหรับไหมบ้านซึ่ง เวลาใช้แรกๆอาจจะดูแข็งๆนะคะพอใช้ใช้ไป ก็จะนุ่มค่ะ ของนกก็จะมีอยู่ประมาณ2ผืนที่เป็นไหมบ้านก็ใช้อยู่ตัดกางเกงอยู่ค่ะ ก็ใช้ ยิ่งใช้ยิ่งนุ่มค่ะ สำหรับผืนที่4นะคะ ผืนที่4ก็จะเป็น สีออก ม่วงแดงหรือ สีดอกชมพู่ ไหมคะ เนี่ย สีอย่างที่เห็นเลยค่ะ ไหมบ้านเช่นเดียวกันทุกผืนจะเป็นไหมบ้านนะคะส่วนใหญ่ถ้าเป็นลายโบราณของที่ร้านก็จะเป็นไหมบ้านหมดเลย ที่เป็นดอกพิกุลนะคะ J3499 J3499 สีจะออกสีดอกชมพู่นะคะ นี่นะคะ สีสวยอันนี้ก็สวย แล้วแต่ใครชื่นชอบนะคะ ผืนสุดท้าย สำหรับผืนสุดท้ายเป็นสี เหลืองสีเหลืองออกส้มนะคะ ผืนนี้ สีเหลืองออกส้มค่ะ นี่นะคะ เป็นลายดอกพิกุลเช่นเดียวกัน ทุกผืนกว้าง1 เมตรยาว2 เมตร เป็นผ้าซิ่นนะคะเป็นผ้าซิ่นหรือว่าตัดเสื้อได้ เสื้อแขนสั้นได้นะคะ ถ้าเป็นแขนยาวจะต้องใช้ประมาณ2 เมตรกว่า อันนี้ก็เป็นผ้าซิ่นหรือว่าเป็นชุดเดรส แขนสั้นได้อยู่นะคะสำหรับคนตัวเล็กๆผืนนี้ J3327 ค่ะ J3327 2,850 บาทเช่นเดียวกัน ชื่นชอบลายไหนหรือว่าต้องการให้แม่ค้า ทำคลิปผ้าอะไร แนะนำได้นะคะติชมได้ว่าต้องการเป็นคลิปผ้าทอยกดอกทอยกดอกนะคะ ว่าจะเอาสีไหนลายไหนของทางร้าน มีนะคะ แล้วก็เป็นผ้าลายโบราณหรือว่าจะเป็นผ้าหกตะกอมัดหมี่หกตะกอ แจ้งมาได้ว่าจะชอบสีไหนลายไหน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0896309689 หรือว่า LINE ID ใช้หมายเลขนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ